สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนมในช่อง senam สองสี่ห้า นะคะ วันนี้ก็จะเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่เนาะ ณ เวลานี้เนี่ยคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ อืม นึกถึงหน้าเขานะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ อืม เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องใช้ความอดทนนะ ต้องใช้ความพยายามเนาะ ที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็คิดว่า เออ เนี่ยจริงๆแล้วว่าคุณเองน่าจะมีคนเข้ามาชอบ เข้ามาแบบยุ่งวุ่นวายเนาะเยอะแยะ หรือว่าเขาเองอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ หรือเป็นคนที่มีสังคม เป็นคนที่ชอบเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้นะ เออ เนาะ เนี่ย แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณน่ะ หรือเป็นอารมณ์แบบรู้สึกว่า เออ ไม่ได้อยากให้มันจบแค่นี้ แต่ก็มีการคิดนะว่า เออ หรือว่ามันจะไปกันต่อไม่ได้ คืออารมณ์ประมาณว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันอาจจะดูมีอุปสรรคอยู่บ้างเนาะ เพราะว่า เออ ยังไงเขาเองอาจจะเป็นคนชอบหลั่นล้าเข้าสังคม แต่คุณอาจจะไม่ชอบ หรือว่ามันอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของเวลา ในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรสักอย่างนะคะ อืม แต่เขาก็คิดว่า เออ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันลงตัวกันนะ คือแบบว่าไงอะ ถึงแม้เราจะมีความแตกต่างกัน แต่ก็อยากให้อยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัว เพราะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่ากลัวเหมือนกันว่าจะต้องจบ กลัวว่าจะติด กลัวว่าจะไปต่อไม่ได้เนาะ แต่จริงๆอะ คือก็พยายามอยากที่จะไปต่อแหละ เนี่ย อยากที่จะอยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าเลย เนาะ เป็นคุณตาคุณยายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม นะคะ เนาะ สิ่งที่ สิ่งที่เขาคิดนะ อ่า อะไรยังไงอีก เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจูงมืออยู่กับคุณไปนานๆ คืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคงอยู่แหละ ก็คือไม่อยากให้ไปไหนอะ อืม อยากให้ยังอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันเนาะ กลัวเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้ามันจบลงแล้วจะทำยังไง ก็ไม่อยากให้มันจบนะ อืม อยากอยู่กับคุณนะคะ อืม แล้วก็เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่า อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่สบายๆ รวมถึงเขาเองก็อยากให้คุณรู้สึกสบายใจนะ ที่ได้อยู่กับเขา คือไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ แฮปปี้ แฮปปี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ อืม เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น หรือว่าเขาก็อยากทำอะไรที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น หรือดูแบบที่มันมีความรับผิดชอบมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เพื่อให้คุณแบบรู้สึกว่า เออ คุณเองก็ไม่ได้พยายามอยู่คนเดียวนะ คุณไม่ได้แบบต่อสู้อยู่คนเดียว เขาเองก็พยายามนะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นอะไรที่อบอุ่นนะ อืม เป็นอะไรที่มีความสุข เป็นอะไรที่แฮปปี้ เขาก็แบบ เออ เขาก็อยากให้มันแฮปปี้อย่างเงี้ยไปตลอดนะคะ อืม แล้วจริงๆเราก็มีการอยากให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ เออ ไปข้างหน้าด้วยกันเรื่อยๆ อะไรด้วยกันเรื่อยๆ คือเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า คือคนคนนี้ เขารู้สึกดีมากที่ได้อยู่กับคุณ ก็เลยเป็นอารมณ์แบบว่า ก็ไม่อยากที่จะไปไหนหรอก อ่ะ ไม่อยากให้มันที่ ไม่อยากให้มันจบ ไม่อยากให้มันเดทแบบนี้ เขาก็เลยพยายามที่จะอดทน แล้วก็พยายามที่จะแบบ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นน่ะ อืม แล้วก็ฟันใฝ่ด้วย เอ๊ย ใฝ่ฝันด้วยนะว่า คืออยากที่จะได้อยู่กับคุณ อยากที่จะมีอนาคต ที่เหมือนแบบ เฮ้ย ปลายทางเรายังอยู่ด้วยกัน เรามีกันและกันน่ะ ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย คือ คุณก็คือคนที่เขาต้องการนั่นแหละ คือคนที่เขาอยากได้ คนที่เขาเนี่ยอยากเป็นคู่แล้ว คนที่เขาอยากอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยพยายามคิดว่าทำยังไงก็ได้ที่จะให้ความสัมพันธ์มันพุ่งทะยานกันไปข้างหน้า อืม ให้มันแบบมีความสุขด้วยกันทั้งคู่อะ แล้วคนคนนี้ก็อยากดูแลคุณด้วยนะจริงๆแล้วอะ อืม ตัวเขาเองอะรู้สึกไม่อยากให้คุณไปไหนจากเขาดูดิ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะ เป็นอารมณ์แบบทำยังไงดีจะกักตัวเธอไว้ให้ได้เนี่ย กักไว้ให้อยู่ในกรงเนาะ เออ แบบ <coughs> เป็นอารมณ์แบบว่าไม่อยากให้คุณไปไหนอะ เนี่ย อยากให้คุณอยู่กับเขาอย่างเงี้ย อืม ถ้าขังคุณได้คงขังแล้วมั้งเนี่ย คนคนนี้ ขังคุณไว้เลยนะ เออ <chuckles> เนาะ อะไรยังไงอีก อืม เขาคิดอะไรเนี่ยเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์นี้อยู่ อืม เขาก็รู้สึกว่า เออ เรามาทำข้อตกลงกันไหม อะไรกันไหม คือเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า เอ่อ เธอถอยให้ฉันครึ่งหนึ่ง ฉันถอยให้เธอครึ่งหนึ่ง หรือว่าเป็นอารมณ์แบบ อ่ะ เธอให้ฉันสิ่งนี้ ฉันจะให้สิ่งนี้กับเธอนะ เนี่ย อย่างเงี้ย ฉันให้หมูเธอ เธอให้แมวมานะ หรืออะไรประมาณเนี้ย มันมีการอยากตกลง มีการอยากประนีประนอม หรือมีการแบบ เออ ต่างคนต่างได้ อะไรประมาณเนี้ย ใน ใน ในอะไรสักอย่างหนึ่งอะ นึกออกปะ เออ เหมือนทำข้อตกลงกัน อืม นี่ แล้วจริงๆอาจจะมีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เออ ขอให้เรายังอยู่ด้วยกันนะ อืม จริงๆคนคนนี้อาจจะอยากอยู่กับคุณมากๆเลย เขาน่าจะมีการไปขอพร เออ อยากอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกัน อยากให้ความสัมพันธ์มันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ถึงแม้มันจะเหนื่อยจะหนักนะเนี่ย คือความสัมพันธ์เนี้ย อย่างที่บอกมันต้องใช้ความอดทน แล้วก็เขารู้เลยว่ามันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเลย มันต้องใช้ความอดทน ใช้ความ มีความเหนื่อย ความหนัก มีความที่ต้องแบบ ต่อสู้หรือไอ้นี่กันไปอ่ะ อืม แต่เขาก็ เขาก็ไม่ได้กลัวนะ อย่างที่บอก เขายังอยากไปต่อเนาะ อืม เนี่ย แล้วจริงๆแล้วเขาก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า เขาเองอยากจะทำทั้งงาน แล้วก็อยากจะทำทั้งชีวิต ให้มันดีด้วย เหมือนเป็นอารมณ์แบบชีวิตงานเงินเนาะ เขาอาจจะเป็นคนบ้างาน เพราะดูแล้วมันมี ซี อี โอ ออกมาเนี่ย บ้างานอีกอันนึงก็คือคุณเนี่ยอยากที่จะแบบว่าทำทั้งสองอย่างให้มันดีควบคู่กันไปอะไรเงี้ย อืม เนี่ย เพราะตอนเนี้ยจริงๆตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกว่า คือเหมือนเขารู้สึกว่าตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะทำได้งานหน้าเดียว หรือเป็นอารมณ์ประมาณว่า ถ้าหากว่าฉันโฟกัสเรื่องงานก็ต้องเป็นเรื่องงานสิ เออ เรื่องความรักก็เอา เอาไว้ก่อน หรือว่าแบบ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังอะไรก็ได้ ฉันเอางานก่อนนะ เป็นอารมณ์แบบว่าตอนแรกคือ ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำสองอย่างไปในเวลาเดียวกันได้อะ อืม เอาแต่คิดว่า เอ้ย ถ้างานก็ต้องโฟกัสไปเรื่องงานอย่างเดียวเลย คุณก็เอาไว้ทีหลังอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันทำให้เกิด เอ่อ ปัญหาเนาะ เออ แล้วเขาก็เหมือนเพิ่งมารู้ว่า อ้าว ฉันทำสองอย่างไปในเวลาเดียวกันก็ได้นี่ ถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักก็ตาม อืม เพราะคุณคือเพชรน้ำหนึ่งเนี่ย คุณคือคนที่ใช่แล้ว คุณคือแบบเพชรเม็ดงามที่เขาหาจนเจอที่เขาแบบ ไม่นะ ฉันจะต้องไม่ ไม่ ไม่เสียเธอไป ฉันจะต้อง ฉันจะต้องมีเพชรวงนี้ไว้ <chuckles> คือเขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า ฉันไปหาแบบนี้จากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ฉันก็ต้องแบบเนาะ ถึงว่ายอมกัดฟันทนเนาะไปกับคุณ เนี่ย แล้วก็อารมณ์ประมาณว่า เออ เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร ก็ตอนนี้เอางานก่อน ต่อไปค่อยมาอยู่กับคุณแล้วกัน ค่อยมาทำดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ย มันก็กลายเป็นว่าเขาก็เลยละเลยคุณไปเรื่อยๆเนาะ อะไรเรื่อยๆ หรือว่า เออ เดี๋ยวก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเอง แต่ว่าตอนนี้เป็นอารมณ์แบบ เออ ไม่เอาละ เนาะ ไม่เอาแบบนั้นแหละ เขาควรจะทำตอนนี้ให้ดีที่สุดสิ ควรจะแบบ balance ไปด้วยกันทั้งคู่สิ ทั้ง ทั้งสองอย่างเนาะ อืม เนี่ย เป็นอารมณ์ประมาณว่า คือจริงๆแล้วอะเขาเองอะ อาจจะแบบพยายามเคลียร์ พยายามจัดการอะไรให้คุณหลายๆอย่าง แต่ทีนี้ปัญหาอาจจะมี ตอนนี้เขาอาจจะมีทั้งปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็ทั้งเรื่องคุณด้วยอะไรเงี้ย หลายอย่างเนาะ บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะ เป็นเรื่องเงิน เรื่องอะไรก็ได้เนาะ หรือเรื่องครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย พอตอนนี้ก็เลยเป็นอารมณ์แบบ อุ๊ย มีปัญหาสองทางเลย คือแทนที่จะมีปัญหาด้านเดียวนึกออกไหม แต่พอไปโฟกัสงานเงิน อ้าว คุณก็ไม่พอใจ ก็สรุปว่ามีปัญหาสองอย่าง เขาก็เลยเออไม่ได้แล้ว เขาต้อง balance เนาะ เพื่อแบบให้แบบปัญหามันมีแค่ด้านเดียวอะ เออ อืม เนี่ย แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เออ ต่อไปนะ เขาเองอะจะบอกว่า คือไงอะ จะ จะ จะดูแลคุณให้ดี อะไรให้ดี อะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าอยากทำอะไรให้คุณก็ทำให้ไปเลย ไม่ต้องมัวมานั่ง อุ๊ย รอถามคุณก่อน รอแบบคุยกันก่อน เอ๊ะ เธออยากได้อันนั้นไหม เธออยากได้อันนี้ไหม ไม่ต้องมานั่งถามแล้ว เพราะกว่าจะมานั่งถาม กว่าจะได้เจอกันบางทีเนาะ อาจจะอยู่ห่างกันหรืออะไรก็แล้ว แต่กว่าจะได้ทำก็ไอ้นี่เนาะ เพราะฉะนั้นทำอะไรดีๆให้คุณไปเลยดีกว่า อืม นี่ แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เนี่ย ตอนเนี้ยเขาได้รู้แล้วว่าอะไรอะที่มันเป็นต้นตอของปัญหาเนาะ ระหว่างคุณและเขา เหมือนรู้ เข้าใจ กระจ่างแจ้ง ก็เลยทำให้แบบ อืม โอเค ฉันจะต้องจัดการไอ้ตัวตอ ตอต้นปัญหาเนี่ย <chuckles> ไปให้ได้เนาะ อืม อ่ะ แล้วเรามาดูข้อความจากเขากันสิ เชื่อใจฉันได้นะเนี่ยเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขา เชื่อใจเธอ หึงหวง นี่ หึงหวงคุณด้วยอะไรคุณด้วยนะคะ ปล่อยคุณไปเพราะรักเป็นอารมณ์ประมาณว่า เออ บางทีที่เขานิ่งๆเฉยๆเนี่ย เพราะว่าก็เขาก็ไม่รู้ว่าคุณแฮปปี้หรือเปล่าที่ได้อยู่กับเขา คือถ้าคุณไม่แฮปปี้ก็อ่ะๆฉันเต็มใจปล่อยเธอไปนะอ่ะคืนดีกันนะนี่อยากดีกับคุณมากๆเลย เออ มีปัญหากันหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า แต่เขาอยากจะบอกเขาไม่มีใคร เธอไม่ต้องหึงหวงนะ คืนดีกันนะ รอคอยคุณกลับมาเนี่ยเหมือนมีประเด็นหรืออะไรกันเลย เนาะ แต่ก็รอให้มาดีกันนะ รอแบบรอคุณกลับมาอยู่นะ อืม ขอเวลาคิดหน่อยเนี่ยเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะบอก เธออย่าเพิ่งรีบนะ ขอเวลาคิดนิดนึง อะไรนิดนึง อืม ฉันกำลังแบบใช้ความคิดอยู่ <chuckles> งอนคุณโกรธคุณ เออ เขาเองเขาก็แอบงอนคุณเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนาะ เออ มีงอนอะไรบางอย่างเหมือนกัน อาจจะแบบ งอนที่คุณไม่ใส่ใจไม่สนใจ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน อะ เบื่อแล้วนะ อะ จริงๆก็ไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วล่ะ ที่มีประเด็นกันหรืออะไรกัน คือแบบ อยากจะแบบมีความสัมพันธ์แบบราบรื่น คุณคิดมากเกินไปนะ เขารู้สึกว่า เธออย่าคิดมากสิ มันไม่มีอะไรเลย จริงๆแล้วอะ เนาะ เรื่องที่เธอโกรธ เรื่องที่เธอไม่สบายใจน่ะ มันไม่มีอะไรเลยเนาะ ถ้าบอกได้เขาอยากบอกแบบนี้นะ คุณเกลียดฉันไหม นี่มีอารมณ์แบบว่า คุณเกลียดฉันหรือเปล่า คือเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารักจริงๆ อะไรจริงๆ ทำตัวอะไรไม่ดีหลายอย่าง จนเขารู้สึกว่า คุณอาจจะโกรธเกลียดเขาไปแล้วอะ คุณอาจจะไม่พอใจแล้ว อะไรเงี้ย อืม อ่ะ เรามาดูซิไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้าง Miss you ว้าว มีความคิดถึงนั่นเอง นะคะ แสดงว่าคนคนนี้ โอ้โห คิดถึงคุณมากๆเลยนะเนี่ย เนาะ มีประเด็นกันจริงๆเนี่ย แบบ ขึ้นมาอีกแล้ว มันต้องมีประเด็นกันแน่ๆ โอ้โห ดีกันนะ ขึ้นมาอีกแล้ว ไพ่ข้อความ ก็ดีกันนะ ไพ่อันนี้ก็ไอ้นี่เนาะ ก็แบบดีกันนะอีก แสดงว่าจะได้ดีกันจริงๆนะเนี่ย แล้วก็เขาเองก็อยากดีกับคุณมากๆเลย พลังงานคือแรงมากนะคะ อ่ะ คือไพ่ก็อยากจะบอกว่า เนี่ยจริงๆมันมีการคิดถึงกันและกันมากอยู่นะในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์มันคงจบแล้วล่ะ อะไรแล้วล่ะ มัน มันคงไม่แบบว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะ จริงๆไม่ใช่นะ มันก็ยังได้ไปกันต่ออยู่นะ อะไรกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกลัวการสูญเสียเนาะ คือไม่อยากสูญเสียกันจากการมีประเด็นกันนี่แหละ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากแบบเสียกันไปอีกแล้ว หรือว่าได้อยู่ในช่วงเวลาที่เคยไม่มีคุณแล้วก็แบบไม่เอาแล้ว อยากจะมีคุณอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แล้วคุณกับเขาน่าจะตัดกันยากด้วย เพราะว่าเป็นคู่รักในอดีตชาติเนาะ อะไรกันเนาะ แต่มองว่าได้ดีกันแน่นอน คืนดีกันอะไรกันแน่นอนเนาะ เขาก็บอกว่า เออ ให้คุณแบบว่าไม่ต้องคิดมากนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปแบบ เออ แบบใจเย็นๆไป ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีขึ้น แล้วก็เหมือนกลับมาแบบรักโรแมนติก หวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนอะไรแน่นอนเนาะอืม มองว่าอาจจะต้องมีการไปทำบุญอะไรร่วมกันสักนิดหนึ่งแผ่เมตตาให้เขาอะไรให้เขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเนาะเพราะว่าบางทีในอดีตมันอาจจะมีอะไรที่เหมือนยังไงเคยทำอะไรไม่ดีต่อกันมาบ้างอะไรต่อกันมาบ้างเนาะแล้วมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันมีประเด็นมีปัญหาได้อะไรได้เพราะฉะนั้นน่ะ ก็อาจจะต้องเป็นการเหมือนแบบว่าอะแผ่เมตตากันไปให้อภัยกันไปเพื่อให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดี happy เนาะในชาตินี้ซึ่งมองว่ามันจะดีขึ้นนะเออถ้าไปทำอย่างเงี้ยแล้วมองว่าเนี่ยมันมันก็จะกลับมารักกลับมาโรแมนติกกันด้วยอะไรกันด้วยนะคะ happy happy อืมนะคะช่วงห่างมันอาจจะทำให้แบบว่า รู้แล้วแหละว่าเฮ้ยไม่ไม่เอาแล้วไม่อยากไม่อยากห่างเธออะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่กับเธออืมเนาะ นะคะ มองว่าความสัมพันธ์มันจะง่ายขึ้นอะไรขึ้นคือมันจะราบรื่นขึ้น ด้วยนะคะถ้ามีการแบบไปทำบุญแผ่เมตตากันทำบุญด้วยกันอะไรด้วยกันอะดีมากๆเลยนะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่รับฟังนะทุกคน